และช่วงนี้คุณผู้ชมที่ฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะ ก็มีรายงานเตือนภัยเข้ามาโรคที่มักจะมาในช่วงหลังฝนตกค่ะ เป็นโรคเมลิออยโดสิสคืออาการจะคล้ายๆกันกับโรคฉี่หนูนะคะ แต่ว่าเกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าปีนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตเข้ามาแล้ว 3 รายด้วยกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคนี้ แล้วก็วิธีการในการป้องกันตัวด้วยนะคะ ทางดร.นายแพทย์สุวิทย์ธรรมปาโลค่ะ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 จังหวัดสงขลาบอกว่า สถานการณ์ของโรคเมลิออยโดสิสในเขตพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 27 มีนาคมของปีนี้ พบผู้ป่วยโรคเมลิออยโดสิสแล้ว 13 ราย พบที่จังหวัดสงขลา 5 ราย จังหวัดตรัง 4 ราย พัทลุง 4 ราย พบผู้เสียชีวิตที่สงขลา 3 รายค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา เป็นเพราะว่าภาคใต้เจอปัญหาฝนตกหนักน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน และทางนายแพทย์สุวิทย์ยังบอกนะคะว่าโรคนี้เป็นโรคติดเชื้อซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มักจะเจอในช่วงหลังฝนตกประมาณ 1-2 เดือน เจ้าเชื้อที่ว่านี้มันจะอยู่ในซากสัตว์ อยู่ในดินในน้ำ ถ้าเกิดใครมีบาดแผลที่ผิวหนังแล้วไปสัมผัสกับดินหรือน้ำที่มีเชื้ออยู่ หรือหายใจเอาฝุ่นจากดิน หรือดื่มน้ำที่มีเชื้อเจือปนเข้าไป ก็สามารถป่วยเป็นโรคนี้ได้นะคะ คนที่มีความเสี่ยงค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีอาชีพต้องสัมผัสดินน้ำ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคไต คนที่มีสุขภาพอ่อนแอ ติดสุรา ทานยากดภูมิคุ้มกันโรค โรคนี้อาจจะเข้ามาแทรกซ้อนได้ค่ะ
ส่วนอาการทั่วไปของโรคนะครับผู้ป่วยนี่ก็จะมีอาการไข้สูงหรือมีไข้เป็นเวลานานนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุบางคนนี่หายใจไม่สะดวกนะครับหรือว่าหอบเหนื่อยผู้ป่วยบางรายนี่ก็จะมีอาการคล้ายๆกับโรคปอดบวมรุนแรงบางรายมีอาการคล้ายกับวัณโรคนะครับและหากมีอาการไข้นานเกิน5วันเนี่ยควรรีบพบแพทย์ทันทีครับ
อาการสำคัญของโรคนี้ก็คือจะมีไข้สูงนะครับ เป็นไข้ไม่ทราบสาเหตุ และจากนั้นเชื้อมันจะลุกลามไปที่ปอด แล้วก็จะรู้สึกว่าหายใจไม่สะดวกนะครับ แล้วมีอาการปอดบวมรุนแรงนะ การรักษาเนี่ยจริงๆแล้วรักษาไม่ยากครับ ถ้าหากว่าเราเป็นตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็สามารถรักษาได้ แต่ถ้าหากว่าอาการรุนแรงแล้วเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้ นะครับ ก็คงจะเตือนว่า อย่าไปสัมผัสกับดินโคลนนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าเป็นโรคเรื้อรังนะครับ
ครับซึ่งวิธีในการปฏิบัติตัวนะครับอย่างที่คุณหมอบอกเลยนะครับพยายามที่จะไม่สัมผัสดินสัมผัสน้ำนะครับอาจจะมีเชื้อโรคแฝงอยู่โดยเฉพาะผู้ที่มีบาดแผลนะครับอาจจะติดเชื้อได้ง่ายแต่คือหากจำเป็นจริงๆนะครับควรที่จะสวมถุงมือนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อครับ
ค่ะใส่รองเท้าบูทก็ได้นะคะ ใครที่ต้องไปในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนะคะ